ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งผกผิน บินลอยอยู่เคว้งเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สโล พึ่งได้กินใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อีกวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเพลงเมื่อกี้เพลงก่อนหน้าเมื่อกี้นะคะเป็นเพลงเพลงอะไรคะสาวนาสั่งแฟน แล้วทีนี้นะคะเวลาร้องที่จังหวัดอื่นใช่ไหมคะเขาก็จะเออค่ะแต่ว่าทำไมเมื่อกี้พวกแม่ไม่เออคะหนูอุตส่าห์ส่งไปอย่างนี้แต่ว่าไม่เออเอาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะต้องเอาใหม่นะคะเดี๋ยวอีกสักรอบ หากพี่กลับมาซื้อผ้ากะตาฝากน้องมั่งนะ โอเค หนูหายเหนื่อยแล้ว ค่ะฟังเพลงเร็วๆบ้างนะคะเดี๋ยวจังหวะขยับจังหวะเร็วๆกันบ้างค่ะ แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสำบาย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสำบาย จะร้องเพลงให้แฟนฟังเพลงไทยเพลงลาวพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆจะบอกอะไรเข้ามาใกล้ๆพุ่มพวง พุ่ พวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยลามต้มให้ใครๆช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนๆยากที่จะตอบแทนของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังและแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงพุ่มพวงบ้างเป็นไร พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตา ก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยลามต้มให้ใครๆช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนๆยากที่จะตอบแทนของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ้งในน้ำใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำ ลังแรงใจ อย่าทิ้งพุ่มพวงไปก่อน อย่าทิ้งต้นข้าวไปก่อนยามหลับยามนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะบทเพลง แฟนพุ่มพวงนะคะ เดี๋ยวรับฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ เป็นเพลงเร็วๆขึ้นมานะคะ เป็นเพลงเร็ว ห่างหน่อยถอยนิดค่ะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแลถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแล แน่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  ทำตีลูกเสือ น้องเปิ้นทำเปือ ทำเป็นเพลอมาแต่ เอื้อมมือยาวๆยุ่งยากเยอะแยะ น้องกลัวมือเท้า ก็ขี้เกียจมาแกะทำซึมกระทึกไม่อื้อไม่แอะเลิกแผลบทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแลถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแล แน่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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงล้ำคิดจะมั่มจะแล ทำมือทำไม บอกไปแบแบ ชักชวนชมพรู ตบยุงเปาะแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างแล้วแหละเลิกแลบมองก้อนเอามือกอดลืมแกะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแลถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแล แน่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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงล้ำคิดจะมั่มจะแล ทำ มือทำไม บอกไม่แบแบ ชักชวนชมรุง ตกยุงเปาะแปะที่แรกเห็นนั่งห่างแล้วแหละแล้วแผลบมองฟาดเอามือกอดลืมแกะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพ่อแม่แม่จ๋า พ่อแม่จ๋า ก็ หนูก่อนที่จะแข่งดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็ยังลากลำโพงไปเปิดหมวกอยู่เลยนะคะ ตามงานวัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย แล้วเวลา เดินตลาดใช่ไหมคะ เราก็จะมีเวทีแบบนี้ ซึ่งเราก็เห็นนะคะ ศิลปินรุ่นพี่นะคะ หลายๆท่านเลยนะคะ เขาก็ร้องเพลงบนเวทีนะคะ แล้วก็มี แม่ยกมากมายเลยนะคะ มานั่งดูเขาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัย หนูคิดไม่ถึงเลยค่ะว่าวันนี้หนูจะได้มีพ่อพ่อแม่แม่ที่รักในเสียงเพลงของหนู แล้วก็รักหนู มากมายขนาดนี้นะคะ หนูขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ที่รักกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หนูก็จะมีหนึ่งบทเพลงไว้เตือนตัวเองเสมอนะคะ ให้นึกถึงความ สิ่งที่เราพยายามมานะคะ แล้วก็ในอนาคตด้วยที่เราต้องรักษามันไว้นะคะ รับฟังเลยค่ะ ชื่อบทเพลงว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ เป็นเพลงไว้เตือนตัวเองเสมอเลยนะคะ เพลงความหมายดีๆ โอ้โห หนูรอมาทั้งงานเลยค่ะ จะเลิกแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เท่มากเลยค่ะคุณลุง แอบดูดน้ำเย็นย่านั่งทำหน้าบึ้งแล้วค่ะ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยาน อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราต้องร่วงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนเปรอ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเหิม คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าข้ามมาเห็นคนล้มแต่สมน้ำหน้าคงเซอก็รักเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนที่มีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุขแผ่นดิน อย่าเย่ออย่าหยิ่งอย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหมือนเมฆิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ ซอแล้วสามกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนกับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน คนถึงมีความชั่วใจคน ความดี ของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแอบสู่แผ่นดิน อย่าเย่ออย่าหยิ่งอย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหมือนเมฆิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ ซอแล้วสามกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนกับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะบทเพลงชั่วจะทีดีเจ็ดหนนะคะแล้วก็มียอด ทำบุญทอดกฐินเมื่อกี้นะคะจำนวนทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าค่ะ ไม่ใช่ทอดกฐิน จำนวนนะคะ 3,510 บาทนะคะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่า กับทางวัดนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย ค่ะก็สุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กบ้านนอกจากกาญจนบุรีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนูแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนเป็นแชมป์ไปหลายๆสมัยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันติดตามหนูด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เรามีคอนเสิร์ตที่ไหนอีกบ้างคะมีไปเล่นที่ไหนอีก มีวันที่ 18 ค่ะ ที่วัดหนองพังตรุนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นบ้านเกิดเลยนะคะเนี่ย คนต้องเยอะแน่ๆเลยค่ะวันที่ 19 แล้วก็มีวันที่ 19 นะคะหนองปรืออำเภอหนองปรือกาญจนบุรีค่ะ ใครมีญาติพี่น้องอยู่จันทบุรี วันที่ 21 นะคะมีงานที่นั่นเลยค่ะมีงานที่จันทบุรีแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันนะคะวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะหนูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ลำวงก่อนเหรอ <laughs> ฮะ อ๋อขอบคุณครับ ได้ เหมือนกัน ผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไง แต่เข้าใจเข้าใจ ไม่เป็นไร หวังว่าปีหน้าปรับปรุง
ครับผมก็
โอ้สะใจวันนี้
ขอบคุณสำหรับทีมงานของน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนด้วยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามน้องกันด้วยนะผมเนาะทุกช่องทางก็จะเป็น ตอนนี้นะ TikTok
อ้าว
อ่าฮะ
พรุ่งนี้มานี่
TikTok ก็ดีหรือ
ครับผม
นะเนี่ย
จะเป็นทางรายการ
แต่ว่า
ช่องวัน
ครับผมดวลเพลงชิงทุนครับ
ผมไลฟ์ได้แค่บรรยากาศ
ครับผม
ผมนะ
นะ
ช่องวัน 31นะครับผมนะก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว
ไลฟ์ได้แค่นั้นนะเพราะว่าถ่ายไลฟ์ตลอดงาน
ครับผม
กันด้วย
ไม่ได้ อ่า
ยังไงก็สนุกสนานกันต่อได้นะผมเนาะกับทีมงาน
ครับผม
Easy Music